Hello everyone, welcome to you in C D PRO Plants. Today you watching this video and looking at some bonsai plant. What is the name, what is the quality, and what is the demand in the market? So let's go can know about this plant, this bonsai plant, and uh, can know in Thai language is better.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆโมแพนนะคะ จะมาแนะนำบอนสีที่สวยงามอีกตัวหนึ่งนะคะ น้องมีชื่อว่าไก่อมรินทร์นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะ ลักษณะใบของไก่อมรินทร์นะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ
อ่าสวยมาก
ลักษณะ ใช่ค่ะ สวยงามมาก อ่า ลักษณะใบก็เป็นใบพื้นสีเขียวนะคะ เพื่อนๆนะคะ ใบพื้นเขียวแล้วก็กระดูกของเขาจะเป็นสีเขียวเหมือนกันนะคะ แล้วก็เส้นก็เป็นสีเขียวนะคะ ตรงสะดือของเขาก็จะเป็นเม็ดสีน้ำตาลอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นจุดสีน้ำตาลตรงกลางสะดือนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีเม็ดเป็นสีชมพูกระจายอยู่ทั่วใบเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เม็ดสีชมพูกระจายอยู่ทั่วใบเลย พร้อมกับเม็ดผ้านะคะ สีขาวๆเนี่ยค่ะ กระจายอยู่ทั่วใบเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ
Attractive color.
ค่ะ เป็นสีที่สวยงามมากเลยนะคะ
เวลาคนเห็นแล้วก็ชอบเลย
ลักษณะ ค่ะ ชอบมากเลยนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะ ลักษณะของเขาก็หูเขาเนี่ยค่ะเพื่อนๆหูเขาจะยาวๆนะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะบอนใบเขาก็จะไม่หยักนะคะ เป็นบอนใบอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ หูเขาก็เป็นอย่างนี้ ไม่ไม่ค่อยหยักเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ ใบเขาก็จะยาวๆนิดนึง หูเขาก็จะยาว แล้วก็หูก็ไม่ฉีกถึงสะดือนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะหูนะคะ นี่หว่างหูเขานะคะ ก็แยกออกจากกันนิดนึงนะคะ ไม่ติดกัน เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูอีกใบหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นใบของเขาอีกใบหนึ่ง เพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือใบที่เขากัดสีมา มาก่อนใบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเข้มกว่า ลักษณะเขาจะเข้มกว่า เอออันนี้เหมือนโดนหนอนกันเลย
อ่าไม่เป็นไรมันก็ตอนนี้มันเอ่อ
<laughs> ค่ะ มันหน้าหนาว แล้วก็บอนเขาก็
น่าจะคน
จะโตช้าเหมือนเขาจำศีลนะคะเพื่อนๆ
อ่า
นั่นแหละค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ
อ่า แล้วก็คน
ขอบใบเขาก็จะออกเหลืองๆนิดนึง
เรื่องเรื่องอันนี้น่าจะคนรู้คนดูเรื่องบอนสีตอนนี้มันนอนเยอะ
ค่ะหนอนเยอะแล้วก็
มันตัดใบเยอะ
เออเขาโตค่อนข้างช้านะคะ เพื่อนๆตอนนี้ค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยใบอ่อนเขาแต่ก่อนจะมีหลายใบกว่านี้ ตอนนี้เขาก็เริ่มไม่ค่อยโตเท่าไหร่อะค่ะ เหมือนเขาจำศีลเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ
อ่ามันเพื่อน
ดูใบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใบใบอ่อนเขาใบอ่อนของเขาก็จะเป็นใบสีเขียวอ่อนนะคะ พื้นใบเขาอะค่ะ พอแก่มาก็จะเป็นสีเขียวเข้มนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เพื่อนๆเห็นไหมคะ
มัน different นะ
ค่ะ ก็มีความแตกต่างกันนิดนึงเนาะ
อ่า
แล้วก็แต่เม็ดสีชมพูของเขาเนี่ยค่ะ จะเป็นเม็ดใหญ่มากเลยเพื่อนๆดูนะคะ นี่ดูดูดูตรงสะดือเขาเนี่ยค่ะ จะมีจุดสีน้ำตาล มีทุกใบเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้กระดูกเขียวก็จะวิ่งเห็นชัดเจนเลยนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ
อืม
เนี่ยค่ะ แล้วก็กัดสีชมพูเนี่ยกัดลึกถึงด้านหลังเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นล่างใบ
ค่ะ ดูสิคะ เนี่ยค่ะ เขากัดแบบ กัดจนถึงใบด้านหลังเลย เราจะมองเห็นได้ชัดมากเลย เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ ไก่อมรินทร์ เนี่ยค่ะ แล้วก็ใบอ่าเม็ดผ้าสีขาวก็กระจายอยู่ทั่วใบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
มัน
กระจายอยู่ทั่วใบพร้อมกับจุดสีชมพูนะคะ
ใช่
เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ
เวลาคนเอ่อเวลาคนเห็นจริงๆก็มันก็ว่า
สวยงามมากเลย
attractive color นะครับเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเป็น
ใช่ค่ะสีแบบ
attractive เวลา
สีเขาน่าสนใจ มองแล้วมองก็รู้เลยว่าสวย
อ่าใช่มัน มันเวลาเห็นเห็นบอลบอลตอนตอนตอนบอลสีแบบนี้ก็มันชอบเลยแล้วก็มันชอบเลยก็อยากได้แบบนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนี้นะคะ
มัน
เนี่ยค่ะ
อ่าอันนี้เป็นเป็น
โอ้อันนี้
วิธีปลูกนะครับ
อันนี้อันนี้เป็น น่าจะเป็นรากเขา เนี่ยค่ะ
อันนี้
เขาโผล่ขึ้นมาหายใจ
อ่านี่เป็นรากนะครับรากของต้นต้น
ค่ะใช่ค่ะ
กายอะไรนะ
เขาก็โผล่ขึ้นมาหายใจค่ะ
อันนี้เป็นป้ายนะ
เนี่ยค่ะ ไก่อมรินทร์นะคะ
กายอามารินนะครับกายอามารินอ่าเห็นไหม
เห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะไก่อมรินทร์ค่ะ ดูก้านใบของเขานะคะ เพื่อนๆ ก้านใบเขาจะเป็นออกสี สีน้ำตาลเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ
อืม
แข็งแรงมากเลยของเขานะคะ
แล้วก็สูงด้วยนะครับ
โอ้โหค่ะ แล้วก็สูงมากเลย เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้มันหน้าหนาวเนาะ แล้วก็บอนก็ค่อนข้างจะโตช้านะคะ เพื่อนๆต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ
ระวังจากที่ต้นเอ่อ
ระวังเขาจะเป็นเชื้อรานะคะ
เชลาแล้วก็
แล้วก็จะมีลายแดงด้วยนะคะ
ใบจะกินหนอนอะไร
ใช่ค่ะ แล้วก็มีมีหนอนผีเสื้อกลางคืนด้วยนะคะ
อ่า
เพื่อนๆต้องคอยดูแลหน่อย ต้องคอยดูนะคะ ตัวเขียวๆอะค่ะ
อืม
ตัวเล็กๆบางทีเขามาเกาะที่ใบบางทีเราเลี้ยงทุกวันเราดูทุกวันเรายังไม่เห็นเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าเขามากัดตอนไหน
อ่าใช่
เห็นไหมคะ นั่นแหละค่ะ
อันนี้ก็มา record วิดีโอก็เห็นวันนี้
ค่ะเพิ่งเอามา record วิดีโอเราก็เลยเห็นนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะเพื่อนๆดูนะคะ ลักษณะก้านใบเขาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นสีน้ำตาลออกดำๆเลยนะคะ ตั้งแต่โคนเลยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ
อืม
จนถึงเนี่ยค่ะ สุดคอใบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
อืม
เห็นไหมคะ
เห็นชัดเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ โอเค
มันมันสูงมากเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
โอเคทั้งหมดก็มี
เป็นบอนที่สวยงามอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่น่าเลี้ยงแล้วก็น่าสะสมนะคะ
อ่า อ่า
เพื่อนๆนะคะ ทาง C.D.
อัน
PRO PLANTS ก็ฝากติดตามเพจของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อืม
เป็นกำลังใจให้เราด้วย
โอเค
เราจะได้มีบอนสวยๆมาเอ่อให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ มาแบ่งปันกัน นะคะ
อ่า ตอนนี้คนขึ้น subscriber เยอะเลยนะครับ แต่ว่าอยากให้มันมีเพื่อนเยอะๆ จะได้มันดูบอนสีเยอะๆนะครับ ที่แนะนำมันเป็น บอนสวยๆนะครับ อันนี้เป็น attractive color นะครับ เวลาเห็นแล้วก็มันอยากดูอีก อยากอยากได้อีก Okay, thank you for watching the, this video and know the details about ชื่ออะไรนะไก่อมรินทร์นะครับ ไก่อมรินทร์ทั้งหมดก็มีสามใบ Best of luck, take care. I will meet to you again in another video best with another bonsai นะครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย ให้ subscribe ด้วยนะครับ.